นี่ครับ ร่องรอยของนกหัวขวานนะครับ ที่มาเจาะกินตัวหนอนนะฮะ นี่ เจาะแบบลึกเลยนะครับ มีหลายจุดหลายรูนะครับ ไม้กอนะ ทีแรกนึกว่ารอยกระสุนนะครับ ไม่ใช่นะครับ เนี่ย รอยเขาเจาะนะครับ เพื่อจะเอาตัวหนอนข้างในนะครับ นี่
พ่อชูรอบ
เศษที่มันเจาะ เจาะโดยรอบเลย เจาะดู เคาะเคาะ แล้วก็ตรงไหนมีหนอนเขาจะรู้นะครับ เคาะดูลักษณะมันเป็นโพรงก็เจาะเข้าไป อันนี้ลึกเลยโพรงนี้ นี่นะฮะ โอ้ เจาะเข้าไปลึกเลยครับ เจ้านกหัวขวาน โอเคนะครับ